Protolite คือยาอะไรดีไหม ราคาเท่าไหร่ซื้อที่ไหนของแท้วิธีรับประทาน Protolite เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้ชายที่มีปัญหาโรคต่อมลูกหมากโต ซึ่งได้รับการรับรองคุณภาพจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุขประเทศไทย ผลิตภัณฑ์นี้ช่วยสนับสนุนในการลดขนาดของโรคต่อมลูกหมากโต จำกัดการเจริญเติบโตของก้อนเนื้อ และช่วยบรรเทาอาการที่พบได้บ่อย เช่น ปัสสาวะขัดปัสสาวะลำบากปัสสาวะบ่อยและปัสสาวะเจ็บ นอกจากนี้ Protolite ยังช่วยบำรุงสุขภาพของไตและระบบทางเดินปัสสาวะ เสริมการต้านการอักเสบและการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะแทรกซ้อนร้ายแรง เช่น ต่อมลูกหมากอักเสบ กระเพาะปัสสาวะอักเสบนิ่วในไตไตวายปัสสาวะไม่ออกหรือแม้กระทั่งมะเร็งต่อมลูกหมาก Protolite ถูกสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ ห้า ชนิด และผ่านการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.กระทรวงสาธารณสุขอย่างเข้มงวดเป็นระยะเวลากว่า สาม ปี จึงสามารถมั่นใจได้ในความปลอดภัยและคุณภาพระหว่างการใช้งาน Protolite คือยาอะไร Protolite คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพ มีสรรพคุณช่วยลดขนาดโรคต่อมลูกหมากโต ป้องกันการเจริญเติบโตของก้อนเนื้อ และช่วยบรรเทาอาการต่างๆ เช่น ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน ปัสสาวะขัดปัสสาวะลำบาก ปัสสาวะบ่อยแต่ปัสสาวะไม่สุดปัสสาวะหยุดชะงักหรือปัสสาวะอ่อนแรงและอื่นๆ นอกจากนี้แคปซูล Protolite ยังมีฤทธิ์ต้านการอักเสบต้านเชื้อแบคทีเรียเพื่อป้องกันความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อน เช่น การติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ ภาวะปัสสาวะไม่ออกไตเสื่อมและมะเร็งต่อมลูกหมาก Protolite ได้รับการรับรองคุณภาพจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.กระทรวงสาธารณสุข และได้รับใบอนุญาตจำหน่ายในท้องตลาดโดยมีเลขทะเบียน หนึ่ง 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 สาม เก้า ห้า แปด ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ที่มาและแหล่งผลิตของ Protolite แคปซูล Protolite มีแหล่งกำเนิดจากประเทศไทย ผลิตโดยบริษัท Specialty Innovation จำกัด ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทเภสัชกรรมชั้นนำที่ได้รับความน่าเชื่อถือสูงสุดในประเทศไทย ก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยเชี่ยวชาญในการผลิตผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรธรรมชาติ ที่ตั้งของบริษัท เก้า หมู่ ยี่สิบเอ็ด ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ หนึ่งศูนย์ห้าสี่ศูนย์ Protolite ดีไหม แคปซูล Protolite เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยบรรเทาโรคต่อมลูกหมากโตในผู้ชายวัยกลางคนและผู้สูงอายุ ผลิตภัณฑ์นี้ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ ห้า ชนิด และได้รับการรับรองคุณภาพจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุขแห่งประเทศไทย Protolite ไม่เพียงช่วยลดขนาดของก้อนเนื้อต่อมลูกหมาก แต่ยังช่วยบรรเทาอาการผิดปกติของการขับถ่ายปัสสาวะ และปกป้องสุขภาพในระยะยาวจากความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อนต่างๆ แน่นอนว่า สารประกอบในผลิตภัณฑ์ Protolite จะช่วยบรรเทาอาการปัสสาวะผิดปกติที่พบได้บ่อยในผู้ชายที่เป็นโรคต่อมลูกหมากโต เพื่อช่วยให้ผู้ป่วยสามารถปัสสาวะได้สะดวกและคล่องตัว ลดอาการปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะกระปริดกระปรอย ปัสสาวะแสบ ปัสสาวะกลางคืนและอื่นๆ อย่างไรก็ตามเราพบว่าสาเหตุหลักของปัญหาการปัสสาวะมักเกิดจากการขยายตัวของโรคต่อมลูกหมากโต ซึ่งจะไปกดทับกระเพาะปัสสาวะและท่อปัสสาวะ ดังนั้นนอกจากการปรับปรุงปัญหาการปัสสาวะแล้ว Protolite ยังช่วยเสริมสารอาหารที่ช่วยลดขนาดของโรคต่อมลูกหมากโต และยับยั้งการขยายตัวของเนื้องอกในต่อมลูกหมาก เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ยาวนานขึ้น ดังนั้นสองผลลัพธ์แรกของ Protolite คือการลดขนาดของโรคต่อมลูกหมากโต และการปรับปรุงอาการปัสสาวะผิดปกติ เช่น ปัสสาวะตอนกลางคืน ปัสสาวะเจ็บ ปัสสาวะขัด ปัสสาวะไม่สุด ปัสสาวะบ่อย และการไหลของน้ำปัสสาวะที่อ่อนแอ Protolite ราคาเท่าไหร่ แคปซูล Protolite กำลังขายในราคาทางการที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท กล่อง ยี่สิบ แคปซูล คุณจะรู้สึกถึงผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ได้ภายใน หนึ่งถึงสอง กล่องแรกของ Protolite ทางบริษัทรับประกันคืนเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากใช้แล้วไม่ลดขนาดต่อมลูกหมากที่โตขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ แน่นอนว่านี่คือการรับประกันจากบริษัทเภสัชกรรมที่มีชื่อเสียง ดำเนินกิจการมาแล้วกว่า สิบสาม ปี ได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุขและผ่านมาตรฐาน จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ ดังนั้นเราจึงสามารถเชื่อถือได้ หมายเหตุ ราคาขาย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท กล่องเป็นราคาทางการที่บริษัทประกาศไว้ในช่วงกว่า สาม ปีที่ผ่านมาและใช้กับตัวแทนจำหน่ายหลักแทบทั้งหมด ดังนั้นหากเจอ Protolite ที่ราคาถูกเกินไปคุณควรระวังสินค้าปลอมสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์หรือสินค้าคุณภาพต่ำเพราะอย่างชัดเจน แม้แต่เว็บไซต์ทางการยังขายในราคาต้นทุน แล้วร้านอื่นจะเอาสินค้ามาจากไหน และทำไมราคาถึงถูกอย่างน่าตกใจ คุณควรระมัดระวัง ดีที่สุดคือคุณควรสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ทางการ เพื่อรับประกันคุณภาพตั้งแต่ต้น Protolite ซื้อของแท้ได้ที่ไหน ทางที่ดีที่สุดคือคุณควรสั่งซื้อ Protolite โดยตรงผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ เพื่อรับประกันคุณภาพของผลิตภัณฑ์ และใช้อย่างปลอดภัยและได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจน เมื่อคุณสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์คุณจะได้รับบริการจัดส่งถึงบ้านฟรี โดยไม่เสียค่าจัดส่งและจัดส่งรวดเร็วภายใน หนึ่งถึงสอง วันเมื่อสินค้าส่งถึงมือ คุณยังสามารถตรวจสอบสินค้าได้ก่อนชำระเงิน เช่นดูฉลากบรรจุภัณฑ์และบาร์โค้ดเพื่อให้แน่ใจว่าเป็นสินค้าของแท้ หากพอใจแล้วค่อยชำระเงิน ในปัจจุบัน Protolite ได้รับการรับรองและตรวจสอบคุณภาพจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทยและยังได้รับการยอมรับอย่างดีจากผู้ใช้และผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงปัจจุบัน ผลิตภัณฑ์มีความปลอดภัยและมีแหล่งที่มาแน่ชัดดังนั้น หากคุณซื้อ Protolite ของแท้จากเว็บไซต์ทางการก็สามารถมั่นใจในความปลอดภัยและประสิทธิภาพได้เลย